โอเคครับครับซึ่งแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ นี่จะมารีวิวนะเป็นผลงาน เลี่ยมพระกรอบทอง สิบแปด เค นะของทางร้านนะทางทางร้านจะมี สองเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้หลักๆนะครับมี สิบแปด เค กับ เก้าหกห้า นะครับ ก็อันนี้ด้วยความแข็งแรงทนทานนะบวกกับลูกค้าชอบสไตล์เป็นทอง สิบแปด เค นะ ก็เลี่ยมออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะลูกค้าเอา reference มาให้นะ คือเขาเอาแบบมาให้นะเป็น ขยักคล้ายๆกันนะครับแต่พอเรา ขึ้นกรอบทรงขัดมันเงาที่เขาอยากได้นะโจทย์มีว่าอยากได้เงาเงากับข้างๆฉลุแบบจีนๆแบบเนี้ยเป็นตะข่ายตะข่ายแบบเนี้ย เราก็ เข้ากรอบพลาสติกตามทรงของพระนะโดย เหรียญเนี่ยเหรียญเหรียญใหญ่ครับเหรียญค่อนข้างใหญ่พระตรีมูรติเนี่ยเอาไว้ด้านหน้านะครับเรามีพระพิฆเนศนะครับ สามเศียรอยู่ไว้ด้านหลังนะครับ ขอพลาสติกมาวันนี้ด้านหน้าแล้วก็ ขึ้นกรอบ ตามทรงนะ แต่เน้นสามห่วงนะจะเอาไปห้อยต่อพาดกลางของเขานะครับผม ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะตาม reference ที่เขาอ้างอิงที่เขาอยากได้นะครับผม ก็ใช้ทองประมาณ เก้าจุดสองแปด กรัมนะเกือบเกือบสิบกรัมประเมินไว้ประมาณสิบกรัมกว่าๆนะ ทำได้ประมาณเก้ากรัมกว่าๆนะค่อนข้าง save น้ำหนักค่อนข้างได้ดีนะครับ แล้วก็ฉลุอย่างตามแบบค่อนข้างได้ เหมือนนะฮะ ก็ พอดีนะประมาณนี้ ก็มาพูดถึงตัว กรอบกรอบไม่มีอะไรนะครับกรอบมีแค่ ขัดมันเงานะฮะแล้วก็ ข้างๆฉลุด้านหลังก็เป็นแผ่น แล้วก็ติดหมุดนะด้านล่างด้านในตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้นะครับ ยิงเลเซอร์ติดสองข้างนะครับแข็งแรงไม่หลุดนะฮะ แล้วก็มาพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญเป็น เหรียญพระตรีมูรตินะฮะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ ส่วนหลังเป็น พระพิฆเนศนะสามเศียรนะฮะ เหรียญทรงนี้นะมีให้บูชากันเยอะเลยนะครับเป็นหลักพันนะลองหาดู มีลงยาทรงเดียวกันแต่ลงยาหลายหลากสีนะ ชอบสีไหนแนวไหน เลือกเช่าได้เลยนะครับผมลองหานะครับมันจะมี เว็บเว็บขายอยู่นะผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ผมไปเสิร์ชมาก็มันเป็นหลักพันนะลองไปหาเช่ากันได้นะครับผมชอบสีไหนก็ เอาตามที่ท่านชอบเลยนะครับผมทางร้านไม่ได้จำหน่ายนะครับผมแค่ผมเห็นในลิงก์นะครับผมก็เลยมาพูดถึงเฉยๆหาข้อมูลเอามาทำคลิปเฉยๆนะครับไม่ทางร้านไม่ได้มี จำหน่ายพระนะไม่ได้จำหน่ายอะไรก็ตามนะทำรับเลี่ยมพระกรอบทอง อย่างเดียวนะครับอันไหนที่จำหน่ายก็มีแต่น้อยนะครับผมก็อันไหนจำหน่ายผมก็ทำคลิปพูดว่านี้จำหน่ายนะครับ อันไหนไม่ได้ทำส่วนมากทั้งหมดที่ทำก็จะเป็นรับเลี่ยมอย่างเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านท่านใดสนใจนะอยากสั่งทำนะเลี่ยมงานลักษณะแบบนี้เมื่อดูคลิปนี้ในเวลานั้นๆนะลองอยากสั่งทำก็แอดไลน์นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างลองทักเข้ามาถามรายละเอียดได้นะครับผมผมก็จะตอบ ค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะเวลานั้นๆนะว่าทรงนี้แบบนี้ราคาเท่าไหร่นะเวลานั้นๆนะครับถ้าท่านโอเคค่อย walk in เอาพระมา drop ไว้ที่ร้านได้นะครับผม ก็ท่านท่านเห็นคลิปนะครับผมรับทำนะไม่ว่าจะเป็น pink gold นะครับ white gold หรือ yellow gold สิบแปด เค นะครับ สิบสี่ เค เก้า เค ผมก็รับทำนะครับ ขอลองลอง add ถามรายละเอียดได้ก่อนนะครับผมว่าถ้า งบประมาณตกตรงกันเท่าที่หมายถึงงบประมาณตรงเท่าที่ท่านต้องการนะในกรอบเปอร์เซ็นต์นั้นๆนะท่านค่อย walk in เข้ามาที่ร้านแล้วก็วางมัดจำนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอทิ้งภาพไว้รอสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เสร็จนะครับผม ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้อยู่หลังคลิปนะครับหรือดูคลิปแยกนะครับ ส่วนที่เหลือนะผมฝากกด subscribe กดไลค์นะเอ่อเพื่อเพิ่มการมองเห็นของช่องนะกดติดตามด้วยนะครับผมเอาไว้ดูเพลินๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ